เดินทางสู่ความสำเร็จกับแนวคิดใหม่ทางการศึกษา โรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชชาลัย โรงเรียนมัธยมเอกชนแนวคิดใหม่ในภาคใต้